คะ
ว่ากันต่อไปท่านผู้ชม ผมจะพูดถึงเรื่องการแบ่งกระทรวงฮะท่านผู้ชมครับ ล่าสุด มีโผออกมาซึ่งผมก็เชื่อว่าคุณภูมิธรรมเดี๋ยวจะเอาปฏิเสธ
อืม
แบ่งอะไรกันยังไงเขายังไม่ตกลงกันเลย มีรายงานเมื่อคืนที่ผ่านมาว่าการเจรจาแบ่งสัดส่วนรัฐมนตรี ออกมาโดยคณะรัฐมนตรีเนี่ยถ้านอกจากนายกก็เหลือสามสิบห้าคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขณะนี้ เบื้องต้นเป็นแต่เพียงการแบ่งสัดส่วนโควต้าตามจำนวนสสแต่ละพรรคที่รวมกันได้สามหนึ่งห้าซึ่งเมื่อวานนี้ คุณภูมิธรรมความจริงให้สัมภาษณ์นะ ว่าเดี๋ยวหลังได้นายกเศรษฐาก่อน
ค่อยว่ากัน
แล้วมาตกลงกันแต่ดูสามหนึ่งห้ามันก็สมมติหารออกมาก็ประมาณเก้าต่อหนึ่งนะ
ก็คือเก้าเสียงสสต่อหนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรี
หรืออาจจะปัดเศษเป็นสิบต่อหนึ่ง
อืม
ท่านผู้ชมฮะท่านี้มันมีรายงานข่าวว่าสามหนึ่งห้าณขณะนี้เบื้องต้นยังไม่มีการระบุกระทรวงภาพรวมเพื่อไทยจะดูแลกระทรวงเศรษฐกิจทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังคมนาคมกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพลังงานรวมไปถึงกระทรวงมหาดไทยด้วยแล้วก็กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมด้วยค่ะ
ขณะที่สัดส่วนเนี่ยเพื่อไทยรายงานข่าวบอกจะได้สิบหกเก้าอี้รัฐมนตรีซึ่งถ้าเทียบกับก่อนหน้าเท่าไหร่
ก่อนหน้า
สิบสี่
อ๋อใช่ใช่ใช่
จำได้ใช่ไหม สิบหกเก้าอี้ ภูมิใจไทยแหล่งข่าวบอกเบื้องต้นนะ
มีรองนายกหนึ่งคนรัฐมนตรีว่าการสี่เก้าอี้รัฐมนตรีช่วยอีกสี่เก้าอี้ค่ะ
พลังประชารัฐ
มีรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการสองเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยสามเก้าอี้
รวมไทยสร้างชาติ
ได้รัฐมนตรีว่าการสองเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยสองเก้าอี้ค่ะ
ชาติไทยพัฒนาและพรรคประชาชาติ
จะได้รัฐมนตรีว่าการพรรคละหนึ่งเก้าอี้
โดยใช้สูตรเก้าต่อหนึ่งรัฐมนตรี ขณะที่แหล่งข่าวบอกอันนี้ แหล่งข่าวเขาว่านะแต่ผมคิดว่าอาจจะเลยเถิดไปสักนิดหนึ่งแต่เอาเป็นว่าแหล่งข่าวเขาว่าก็อย่าเพิ่งประปักใจ
อืม
เพื่อเป็นสีสันของซีรีส์การเมือง
อ่า
เขาบอกว่าภูมิใจไทยคาดว่าจะดูแลงานด้านสังคม แนวโน้มจะดูกระทรวงสาธารณสุขเหมือนเดิม อาจจะได้เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม รัฐมนตรีกระทรวงอุดมศึกษาและรัฐมนตรีวัฒนธรรม คือถ้าผมดูสูตรที่แหล่งข่าวอ้างเนี่ย มันน้อยไปสักนิดหนึ่งไหมสำหรับภูมิใจไทย
คือคือคมนาคมอยู่กับเพื่อไทยนะคะถ้าตามสูตรเนี้ย
เออขณะที่ชาติไทยพัฒนาสิบที่นั่งยังยืนยันจะขอดูกระทรวงเดิม
อยากได้กระทรวงเดิม
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ประชาชาติคาดว่าพันเอกทวีสอดส่องจะนั่งรัฐมนตรียุติธรรม แต่ดูเหมือนรายละเอียดยังไม่ลงตัวโดยเฉพาะรวมไทยสร้างชาตินี่แหล่งข่าวเขาอ้างว่าต้องการกระทรวงพลังงาน
ซึ่งพลังงานเนี่ยเพื่อไทยบอกว่าพลังงานเพื่อไทยต้องดูเองเพราะเป็นกระทรวงเศรษฐกิจสำคัญแต่ว่าทางรวมไทยสร้างชาติอ่ะเขามีวางตัวไว้แล้วนะคะแคนดิเดตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแหล่งข่าวบอกคุณนอคุณสิทธิพงศ์
เนาะ อืมอดีตปลัดกระทรวง
ใช่
เราจะรู้จักกันดี ขณะที่พลังประชารัฐที่บอกสามว่าการเนี่ยหนึ่งในนั้นจะเป็นช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็แนวโน้มน่าจะเป็นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะ
แล้วก็ยังมีคุณสติพร้อมพัฒน์รองเลขาธิการพรรคคาดว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์เอ้ามันซ้อนกับชาติไทยพัฒนา
เนี่ยตรงเนี้ยแหล่งข่าวบอกยังมีปัญหาอยู่ชาติไทยพัฒนาก็อยากได้
ขณะที่คุณตรีนุชเทียนทองอาจจะนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการศึกษาธิการเหมือนเดิมและที่สำคัญ
พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณค่ะประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐและน้องชายของพลเอกประวิตรจะเป็นรองนายกแต่ยังไม่ชัดว่าเป็นรองนายกที่ควบตำแหน่งรัฐมนตรีอะไรด้วยหรือเปล่า
แหล่งข่าวเนี่ยอ้างถึงขนาดว่าบุคคลที่จะมาเป็นรัฐมนตรีจะไม่มีชื่อ
ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและจะไม่มีบรรดาแกนนำกปปส.เข้าร่วมเป็นรัฐมนตรีในครม.เศรษฐาหนึ่งด้วยค่ะ